สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Pop The Scent นะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็คือผมจะมารีวิวน้ำหอมนะครับ ตัวหนึ่งนะครับ จากบ้าน Bond Number Nine นะครับ ให้เข้ากับคอนเซปต์วันวาเลนไทน์ที่จะมาถึงนะครับ จะเป็นกลิ่นไหนก็รอติดตามกันเลยครับ ก็อย่างที่ผมได้เกริ่นไว้ตอนช่วงต้นคลิปนะครับ ว่าน้ำหอมตัวหนึ่งนะครับ จากบ้าน Bond Number Nine ที่ผมจะหยิบยกมารีวิวนะครับในคลิปนี้นะครับ ให้เข้ากับคอนเซปต์วันวาเลนไทน์นะครับ นั่นก็คือเจ้าตัว New York Forever นะครับ เป็นน้ำหอมที่ออกมาเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็สำหรับน้ำหอมตัวนี้นะครับ ก็เป็นโทนแบบ amber นะครับ ก็สำหรับโน้ตหลักๆของเจ้าตัวนี้นะครับ ก็มี cinnamon นะครับ patchouli นะครับ amber วานิลานะครับ ซึ่งสี่โน้ตตัวนี้คือจะเป็นโน้ตหลักๆของเจ้า New York Forever ตัวนี้ครับ ก็เดี๋ยวเราลองมา test สเปรย์ของเขาดีกว่านะครับ ว่ากลิ่นจะเป็นยังไงนะครับ ก็ขวดเขาก็ดูค่อนข้างมีสีสันลวดลายที่เข้ากับวันวาเลนไทน์มากๆครับ เป็นรูปหัวใจนะครับอืม เปิดมาเป็นกลิ่น cinnamon กับ patchouli ที่ตีคู่กันมา ให้ความหรูหราให้ความหวานมากๆ แต่ยังไม่สุดเท่านี้นะครับ เมื่อระยะเวลาผ่านไปสักพักหนึ่งอะ กลิ่นของวานิลานะครับ ก็จะตีขึ้นมานะครับ สร้างความหวานความอบอวล กลิ่น amber คือแบบเป็นกลิ่นที่แบบว่าเหมาะมากๆนะครับ สำหรับฉีดไปในคืนเดทวันวาเลนไทน์นะครับ เป็นน้ำหอมที่กลิ่นค่อนข้างมีความทางการแล้วก็มีความหรูหรา เหมาะสำหรับใส่ไปเดทที่แบบว่าสถานที่แบบทางการนิดนึง มีความหรูหรานิดนึง เออ หรือว่าเป็นเดทที่คุณคิดว่าเออนี่แหละ คุณต้องบอกอะไรกับคู่รักของคุณสักอย่างหนึ่งนะครับแถมกลิ่นของเจ้าตัวเนี้ยคือระยะเวลาผ่านไปสักแบบว่าช่วงหนึ่งอ่ะ คือกลิ่นของเขาอ่ะมันน่ากินมากๆอ่ะ เออ มันเป็นความหวานที่มีความนัวเป็นอะไรที่มันแบบลงตัวมีความคอมเพล็กซ์มากๆในเนื้อกลิ่นนะครับ ซึ่งบางทีผมก็แอบนึกถึงน้ำหอมตัวหนึ่งจากบ้าน By Kilian นะครับ นั่นก็คือ Angel Share นะครับ แต่เป็น Angel Share ในเวอร์ชันที่มีความแบบ smooth ไม่ได้โดดจนเกินไปเรื่องความหวานนะครับ เออ เป็นความหวานที่ค่อนข้างมีความกลมกล่อมมีความลงตัวนะครับ ซึ่งกลิ่นตัวเนี้ยคือเหมาะมากๆนะครับ ในคืนเดทวันวาเลนไทน์จริงๆครับผม ก็ สำหรับ การกระจายตัวการติดทนของมันนะ คือตัวเนี้ยผมว่านะ การติดทนอ่ะ แปดถึงเก้า ชั่วโมงอ่ะ คือแบบเอาอยู่แน่นอนครับ ถ้าแบบฉีดบนเสื้อผ้าผมว่า สิบ ชั่วโมงบวกบวกบวกอ่ะ คือมีแน่ๆ แล้วก็อีกอย่างการกระจายตัวของเขาก็ไม่ได้กระจายตัวแบบโฉงฉางมากมายครับ เป็นกระจายตัวแบบเป็นออร่ารอบๆตัวมากกว่านะครับ คือตัวเนี้ยเออผมแนะนำมันมากๆนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองหามาดมดูนะครับ คือกลิ่นดีมากๆในหลายๆตัวของบ้าน Bond Number Nine นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับ ฝากกด Subscribe นะครับ แล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วย ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปรีวิวน้ำหอมนะครับ ต่อๆไปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องจากลากันไปอีกแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย